สวัสดีครับ ผมโซดาน้ำ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นเพลง คลายเครียดสักเพลงหนึ่งนะครับ ก็บางคนอาจจะเล่นแล้วอาจจะ เครียดหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ฟังกัน สนุกสนุกเพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ชื่อเพลงนั่งลงแล้วจงรอ แต่งเนื้อร้องทำนองโดย ผมเองนะครับ มีคอร์ดทั้งหมดห้าคอร์ดด้วยกันนะฮะ อ่ะเราจะไล่ไปทีละคอร์ดเลยนะครับ เริ่มด้วยคอร์ด E minor นะฮะ จับอย่างนี้สำหรับท่านที่ ฝึกจนเป็นแล้วนะหรือเก่งแล้วก็จะ จับคอร์ดนี้ได้อย่างสบายนะครับแค่สองนิ้ว แล้วก็คอร์ดอื่นๆนี่ก็ไม่ยากนะลอง ตามไปด้วยเรื่อยๆนะครับ E minor คอร์ด บี เซเว่น คอร์ด G คอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด C มีทั้งหมดห้าคอร์ดด้วยกัน ทีนี้ เราจะมา ตีคอร์ดเพลงนี้ นะครับลองดูว่าห้าคอร์ดนี่จะเป็นยังไงบ้าง มีทั้งหมดห้าคอร์ด เพลงนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ ท่อน intro นะครับ ก็จะทำให้เพลงนี้มีความไพเราะและสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ก็จะมา ดูท่อน intro กันนะครับจะเล่นให้ฟังแบบปกติรอบหนึ่งก่อนนะครับ ดูทันไหมครับ อาจจะเล่นช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เล่นช้าๆนะครับถ้าท่านใดยังไม่เข้าใจก็ ลอง กรอกลับไปกลับมานะครับดู ไม่ทราบว่ามุมกล้องจะชัดไหมอ่ะชัดนะครับคิดว่าน่าจะชัดนะเห็นนิ้วครบถ้วนนะครับ อย่าลืมนะครับเพลงนี้มีทั้งหมดห้าคอร์ดนะ อ่ะนะครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วก็ ผมก็จะลองเล่นเต็มๆเพลงให้ฟัง อ่ะฟังกันเลยนะครับ สังคมเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือไรนี่ เรื่องคดียังไม่จบครบสามศาล รอไม่ได้ทนไม่ไหวหรือไรกัน จึงถึงขั้นรุมด่ากราดอนาจใจ หลักกฎหมายไม่รู้กูไม่สน ขอเหยียบคนที่กูเกลียดคลายเครียดก่อนแต่ถ้ามันดันหลุดฉันอุทธรณ์ กูก็จรแกล้งบ้าหายหน้าไป เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพลานจนฟันเฟือน เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพลานจนฟันเฟือน จบลงไปแล้วนะครับเพลง นั่งลงแล้วจงรอ แต่งเนื้อร้องทำนองโดยโซดาน้ำสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านจงเล่นเพลงนี้ อย่างมีความสุขอย่าไปเครียดนะครับ เพลงก็คือเพลง เราเล่นให้สบายใจ อ่ะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีเพลงอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอนะครับมาแนะนำกันต่อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ